ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี พ่อแม่พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
จากบริเวณนี้กับทางบ้านทางประเทศไทยและต่างประเทศนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้วันอาทิตย์สีแดงนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ไม่ได้พอดีใส่ขาวไปเมื่อกี้ไป
ไม่เป็นไรค่ะ
ไปไป ไป หลวงพ่อโตค่ะไปนมัสการหลวงพ่อโตแล้วก็ไปแห่หลวงพ่อโตวัดสิทธารามนะคะ
ค่ะ
เราก็ เพื่อชีวิตจิตใจและก็อนาคตของบ้านเมืองของเรานะคะจะไปในทางที่ที่ดีนะคะสืบเนื่องมาแต่อาทิตย์ที่แล้วที่เราพูดมาก็เราก็จะเน้นเรื่องปากท้องชาวบ้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็ความเป็นอยู่เรื่องยาเสพติดสาธารณสุขก็ปากท้องชาวบ้านต้องมาก่อนนะคะ
ค่ะ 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 ของ การท่องเที่ยวด้วยนะคะ
การท่องเที่ยวด้วยค่ะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยการการการความเป็นอยู่ของเราก็คือการทำมาหากินของทุกๆคนนะคะ
ค่ะ
ว่าเราจะมีรายได้ประมาณเท่าไหร่แต่ตอนนี้คือรายรับกับรายจ่ายมันไม่ค่ะมันไม่พอดีกันค่าใช้จ่ายมันสูงเกินเหตุนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่แก๊สถุงต้ม
ค่ะ
อ่า สบู่ยาสีฟัน
ค่ะ
ครีมนวด
ค่ะ
ของกินของใช้แม้แต่ผัก
ค่ะ ค่ะ
ผลไม้ก็แพง
คุณจอยคะ
เพราะอะไรถึงแพง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบนรถเมล์หน่อยค่ะ
สวัสดีที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมานะคะ
ค่ะสายอะไรสี่สิบเจ็ดนะคะ
แต่ แต่สุขไม่ค่อยจะสุขนะคะมีแต่ทุกข์นะคะและต่อต่อนนี้ไปก็ขอให้สุขก็ขอเลือกเพื่อไทยให้ด้วยนะคะ
ค่ะ แลนด์สไลด์ทั้งแผ่นดินนะคะ
ค่ะ ไม่นั้นเราจะอยู่ไม่ได้นะคะ
คุณจอยคะเมื่อวานดิฉัน ดูข่าวนะคะไลฟ์สดสองจังหวัดสองภาคด้วยกัน
ค่ะออกภาคเหนือนะคะ
ภาคเหนือ คือเชียงรายบ้านดิฉันเองเจ้านะคะ
ค่ะอำเภออำเภอพานแต่ขอ
ค่ะ
จังหวัดทุกทุกทั่วประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วก็หนึ่งกรุงเทพมหานครนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกจังหวัดหนึ่งก็คือโคราชนครราชสีมานะคะ
ค่ะ
จัดด้วย แรมโบ้
จัดโดย
อีสาน
ก็
ก็
เขาก็พูดผิดไปนะคะ
ไม่รู้สาบานต่อย่าโมเป็นยังไงหรือบ้างหรือเปล่านะคะสาบาน นะบอกว่ารักทักษิณคนเดียวนะคะพ่อทักษิณนะคะ
เพราะเขาเขาผิดคำสาบานตั้งแต่แม่เขาแล้วว่าเขาจะไม่เล่นการเมืองนะคะแล้วก็ไม่อยู่
โอ้โห นะคะ
ในประชาธิปไตยแต่เขาไม่ได้อยู่ในความของประชาธิปไตยคือเขาไปอยู่กับทรราชนะคะ
ค่ะ ก็ไม่รู้คิดได้ยังไงนะคะ
ก็ คิดได้ยังไงอาจเขาจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เราก็จะดูต่อตามต่อไป
ค่ะตอนนี้เรามาพูดถึงรัฐบาล
ค่ะ
พรรคไทยรักไทยนะคะดิฉันศรัทธาเกิดมาจากพรรคไทยรักไทยค่ะนะคะดิฉันได้อานิสงส์จากรัฐบาลไทยรักไทยค่ะ
ค่ะ
กองทุนหมู่ บ้านละหนึ่งล้านบาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นดิฉันยังไม่อยากเชื่อเลยเรื่อง ไปอำเภอหรือไปกิ่งอำเภอจะต้องทำบัตรประชาชนต้องมีบัตรเหลืองนะคะและอีกสามเดือนถึงจะได้บัตรจริงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดิฉันก็บอกว่ารัฐบาลไทยรักไทยเนี่ยโม้หรือเปล่านะคะไม่เชื่อว่าหนึ่งวันถึงจะได้บัตรจริงๆขึ้นมานะคะ
เอออันนั้นน่ะคือว่าอดีตที่เราควรจดจำตัวอย่างที่ดีในการทำมาหากินทุกอย่างนะคะว่าเรากินดีอยู่ดีมีความสุขมีเงินฝากแบงก์เราไม่เป็นไม่มีหนี้มีสินเลย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่หลังจากนั้นมาก็ทรราชยึดเมืองแล้วก็ครองเมืองไปนะคะ
ค่ะ
เราก็ยิ่งแย่ลงแย่ลงเศรษฐกิจไทย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราเป็นหนึ่งในประเทศที่ด้อยพัฒนาไปแล้วนะคะและตอนนี้เราก็อยากว่าเราต้องกลับมาพัฒนาให้ประเทศชาติเราเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่ว่าแค่ถนนหนทางที่ดีเนี่ยแต่ปากท้องไม่มีจะกินเราก็ใช้ไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนบอกอุ้ยตายเขาพัฒนาดีดีตึกรามบ้านช่อง
ค่ะ
ถนนหนทางเออรถไฟรถใต้ดิน
ค่ะ
มันแพงเหลือหลายก็
ค่ะ
ประชาชนชาวลากหน้าเราจะนั่งอะไรเราก็ต้องนั่งรถเมล์อยู่ดีนะคะ
ก็มันมีตัวเลือกนะคะที่ผ่านมาพรรคไทยรักไทยแล้วมาถึงพลังประชาชน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาถึงเพื่อไทยสองสมัยนะคะเพื่อไทยสมัยรัฐบาล
ค่ะ
นายกยิ่งลักษณ์นะคะ
ค่ะ
ก็จำนำข้าวนะคะ
ค่ะ
ก็กำลังจะดีขึ้นมา
จะดีขึ้นมาจะจะดีขึ้นมา
ก็มี ปล้นนะคะ
เพราะเพราะเพราะผู้หญิงขึ้นมาว่า
ผู้หญิงขึ้นมา ค่ะรัฐประหารขึ้นมา
เราต้องยึดเราเขาจะเหยียบคนจนให้จมดินตอนนี้เป็นยังไงคะเราก็ไม่รู้ว่าพี่น้องแถวริมถนนราชดำเนินจะมีมากตอนนี้นะคะเป็นหมื่นหมื่นคนนะคะเป็นหมื่นหมื่นคนสมัยก่อนนะไม่มี
ค่ะ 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 ค่ะ
เต็มที่ก็สิบยี่สิบที่เขาว่าเออมาเที่ยวแล้วแล้วกลับบ้านไม่ได้ไม่มีแต่ก็ยังมีที่คน
ค่ะ